นี้เราจะมาคุยกับหมอสุ หมอนิสา
ค่ะ
คือเราจะมาว่าดูดวงเพื่อสุขภาพที่หมอบอกว่ารับคูณธาตุและวิจัยโรคด้วยการดูดวงด้วยด้วยด้วยการดูวันเดือนปีเกิดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
หมอก่อนอื่นแนะนำชื่อจริงนามสกุลจริงก่อนแล้วก็ที่อยู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อชื่อสุจิตรัชยสุรคุปต์นะคะอยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับ ครับ แล้วมาทำตรงเนี้ยไอ้รับดูดวงอะไรยังไงเนี่ยหมอเล่าให้ฟังนิดนึงมันยังไงครับ
เดิมจริงๆทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางมานานแล้วแต่นี้พอเราป่วยอ่ะ
ครับ ครับ
เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะเราเราเรียนจบแพทย์แผนไทยเนี่ยสามสาขา
ครับ ครับ ครับ
จบมา ยี่สิบ ปีแล้วแต่ไม่ได้ใช้
ครับ
เนื่องจากว่าไปทำงานเป็นจิตอาสาทำงานเพื่อสังคมเยอะ เวลาก็จะเปิดคลินิกก็ไม่มี
ครับ ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เปิดตอนนี้เราเดินทางไกลอ่ะไปทำบุญที่อุดร
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อที่สกลนคร
ครับ
ขากลับนั่งรถประจำทางกลับมาสิบกว่าชั่วโมง
ครับ
เดินไม่ได้เลย
ครับ
นะคะ แล้วเราก็มารักษาตั้งหลายขนาด ทั้งหมอแผนไทย ทั้งหมอแผนปัจจุบันนวด
ครับ ครับ
มันก็ไม่หาย
ครับ
เราก็เลยนึกถึงการคูณธาตุ
ครับ
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดจากธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ
ครับ ครับ
พอมาคูณธาตุปรากฏว่าธาตุดินเราหย่อน
ครับ
ธาตุน้ำกำเริบ
ครับ
ธาตุลมหย่อน ธาตุไฟหย่อน
ครับ
จึงทำให้เลือดเดินไม่สะดวก
ครับ
ทำให้เราเดินไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ไปไปศึกษาศาสตร์นี้จากใคร
วัดท่าราบ หลวงพ่อก็คือสอเปลี่ยนสีอ่ะ หลวงพ่อสละวัดท่าราบบางแพค่ะ
วัดท่าราบตอนนี้ยังอยู่ไหมหลวงพ่อตรง
ยัง หลวงพ่อท่านมรณภาพไปแล้ว
อ๋อ วัดท่าราบนะครับอำเภอบางแพนะครับ
ค่ะ ใช่
เป็นสุดยอดของสมุนไพรที่ของของราชบุรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ไปไปเรียนมานานไหมครับ
เรียนสามสาขาเจ็ดปี
สามสาขาเจ็ดปี
ใช่
เอาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขามันแก้การได้อะไรบ้าง
จริงๆแล้วถ้าตอนที่เรียนจบมาไม่ได้ใช้
ครับ
แต่พอมาป่วยสองปีที่แล้วเนี่ย
มาใช้ตอนไหน ครับ
ตอนมีโควิดใหม่ๆน่ะใช้
ครับ
เพราะตัวเองป่วย
ครับ
ก็มารักษาเมื่อก่อนก็สิวหนองเต็มลำไส้อักเสบ
ก็
ป่วยมาตลอดชีวิตอ่ะ
ครับ
เวลาน้ำท่วมนะเดินท่องน้ำวันเดียวเท้าเน่าเลย
ครับ ครับ
น้ำเหลืองซึมออกมาเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ป่วยตลอดชีวิต แล้วก็มาเรียนแพทย์แผนไทย
ละ ครับผม อาการที่เนื่องจากอายุมากขึ้นอากาศเปลี่ยนแปลงย้ายภูมิประเทศ อันนี้มันอะไรที่หมอเขียนไว้
อ๋ออ๋อคืออย่างนี้ค่ะ คนเราที่จะป่วยได้เนี่ยหนึ่งอายุเปลี่ยน
ครับ
แต่ละช่วงของอายุเนี่ยธาตุจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะ หมอก็คำนวณไปที่ร้อยกว่าปี
ครับ
พอคูณไปเราจะสรุปได้เลยว่ามีเจ็ดกลุ่มเท่านั้น
ครับ
ที่จะป่วยมีอาการกำเริบหย่อนพิการ
ครับ
อันนี้คืออาการของโรค
ครับ
แต่ว่า การป่วยของเราหนึ่งอายุเปลี่ยน ฤดูการเปลี่ยน
ครับ
อ่า ไปฝนต้นหนาวเนี่ยเราจะเราจะป่วย
ครับ
อายุที่เราจะย่างขึ้นนะเปลี่ยนเปลี่ยนอายุเนี่ย
ครับ
อ่า พอถึงวันเกิดเราก็จะป่วยส่งท้ายเพราะ
ครับ
จากธาตุร้อนมาเย็นเงี้ย มันก็จะทำให้เรา มันแปรปรวนนะคะ
ครับ
แล้วก็การนั่งทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆ
อ่า
จะทำให้เราป่วยได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนอิริยาบถ
ครับ
เหมือนที่หมอนั่งรถจากสกลนครกลับมา คือไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้ขยับ เพราะว่าแรงเบาะอ่ะมันกดนะน้ำหนักเราลงไปเนี่ยมันก็กดเส้นเลือดเราที่ใต้ใต้ข้อพับอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ทำให้เราเดินไม่ได้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ อ่ะแต่นี้เนี่ย
อืม
มันวันเดือนปีเกิดมันบอกได้ยังไง
บอกได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะคำนวณ
ครับ
คำนวณอายุ
อ่า
กรณีที่ตัวอย่างนะคะ คนที่อายุ
อ่า
สิบหก ปี
ครับ
ยี่สิบสาม สามสิบ มันอยู่ในช่วงอายุเดียวกัน ถ้าอายุห่างกัน
อ่า
เจ็ด ปี ธาตุจะเหมือนกันเช่น
ครับ
อันอย่างอันแรกก็คือธาตุน้ำหย่อนสาม
ครับ
ธาตุน้ำ
ครับ
เอ่อ ขอโทษนะคะ ธาตุดินหย่อนสามธาตุน้ำพิการศูนย์
ครับ ครับ
ธาตุลมหย่อนสามธาตุไฟสี่จะบ่งบอกว่าคนนี้จะหายใจสั้นเหนื่อยง่าย
ครับ ครับ
เมื่อยล้าอ่อนแรง เพราะว่าลมน้อยไม่พัดเลือดไปเลี้ยงที่สมอง
ครับ
จะมึน แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายบ้างเพราะว่าลมไม่ไปดันอาหาร
ครับ
อาหารเก่า
อ้าวเดี๋ยว
อุจจาระคือธาตุดิน
เราจะดูได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ดูได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย เคยมีปัญหาอย่างนี้ค่ะ เด็กคนหนึ่งที่อยู่แคนาดาเขาเพิ่งคลอด
ครับ ครับ
ตอนนี้ อืม คลอดได้ไม่กี่วันแล้วเขาร้องไห้มากเลย
ครับ
คุณยายเขาก็โทรไลน์เข้ามาหาว่า
ครับ
ทำไมหลานร้องไห้
ครับ
เราก็เลยบอกเอาธาตุเอาวันเดือนปีเกิดแม่มา
ครับ
ปรากฏว่าแม่ธาตุไฟร้อน คือนมอ่ะมันร้อน
ครับ ครับ
พอเด็กกินไปอาจจะปวดท้อง
ครับ
แนะนำให้เปลี่ยนนม พอเปลี่ยนปุ๊บเด็กก็หายร้อง
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ มันเกี่ยวกัน
โอเคเพราะถ้าอย่างอะอย่างสมมติว่าผมรู้แล้ว
อืม
ผมไปใช้อะไรประโยชน์อะไรได้บ้าง
จากการปรับธาตุ
เพราะ การปรับธาตุคูณธาตุรับคูณธาตุเนี่ย
อ่า อ่า
รับคูณธาตุนี่คือคำนวณอายุให้
ใช่
ว่าอายุเท่านั้นต้องใช้อะไร
ใช่ค่ะ คือการการปรับธาตุเนี่ย กรณีตัวอย่างแรกนะคะที่ที่ว่าไฟ
ครับ
อ่า ดินหย่อนสาม
ครับ
น้ำ น้ำพิการศูนย์
ครับ
แล้วก็ลมสามคือหย่อน
ครับ
ถ้าไฟ ไฟคือกำเริบคือจะตัวร้อน
ครับ ครับ
จะนอนไม่ค่อยหลับกับคนพวกนี้
อ่า
นะคะ ก็สามารถที่จะปรับเรื่องอาหารได้
ครับ
ก็ทานอาหารรสที่เย็นลง เช่นแตง
ครับ
อ่า ตำลึง
อาหารที่กินแล้วเย็น
พวกผักอะไร ใช่อาหารเย็น
ลดลง
เย็นได้
ครับผม
อย่างฟ้าทะลายโจรเนี้ยเย็น
ครับ
แล้วจะบอกให้เลยว่าฟ้าทะลายโจรเนี้ย ทานไม่ได้ทุกคนบางคนที่ไฟธาตุต่ำเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวเย็นอยู่แล้วไปกินของรสเย็น มันก็ยิ่งเลือดหนืด
อ่า
มันก็ยิ่งมึนศีรษะ
ครับ
อ่า มันทานไม่ได้ทุกคน
อ่า
การรู้ธาตุเนี่ยทำให้เราไปปรับเรื่องอาหาร
ครับ
เราก็สามารถที่จะไม่ป่วยได้
อ่ะ วันเดือนปีเกิดนี่มันจะรู้ธาตุหมดเลย
รู้ค่ะ อายุ รู้จัก
อ่ะ
ส อ่า สมมติว่าเราอายุ <coughs> อายุสิบหกเนี่ย
ครับ
อ่า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก
ครับ
อ่า ใช่ไหม
ครับ
ถ้ายี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบเนี่ยมันจะอยู่ในในใน
ครับ ในเกณฑ์เดียว
ในเกณฑ์เกณฑ์เดียวกัน
เดียวเกณฑ์เดียวอ่ะอย่างกับผมห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ครับ
อ่าห้าสิบเอ็ดเต็มหรือยัง
ย่าง
อายุย่างห้าสิบเอ็ดคือห้าสิบบวกหนึ่งนี่แหละค่ะอันนี้แหละค่ะเป็นธาตุนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
อ่า
หมอจะทำนายว่ายังไง
สามสิบกัน
คูณธาตุแล้ว
ก็เหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้ว่าจะมีตัวร้อน
ใช่ ครับ
ตัวร้อนหงุดหงิดง่ายโดยไม่รู้สาเหตุเพราะว่ามันร้อนข้างในนะคะแล้วก็จะร้อนในตาแฉะเราจะสังเกตได้เลย
ครับ ครับ ครับ
อืม
อ่ะตอนนี้พอผมรู้แล้วเนี่ย มียาไหม
ยามีห้าอย่าง
อ่ะยามีแค่ห้าอย่างเอง
ห้าอย่างเท่านั้นเป็นเขาเรียกว่าเบญจกูลค่ะอันนี้อยู่ด้านหลังเบญจกูลก็คือยารสร้อนห้าอย่างมีหน้าที่กระจายเลือดกระจายลม
ครับ ครับผม ทุกคนนี่ใช้ยาสูตรเดียวกันหมดเหรอ
ใช่ค่ะธาตุดินธาตุดินก็คือดีปลีประจำธาตุดิน
อ่ะ ครับ
นะคะตามอัตราส่วนสมมุติว่าของของคุณไตรเทพถ้าหากว่าจะรักษาเนี่ยต้องเอาความร้อนลงก่อนด้วยยาละขาวหรือยาเบญจโลกวิเชียร
ครับ ครับ ครับ
เอาความร้อนลดลง
ครับ
แล้วถึงจะมาปรับธาตุ
อ่า
ด้วยดีปลี
ครับ
ห้าส่วน
ครับ
เอาให้ครบแปดนะคะห้าส่วนส่วนธาตุน้ำที่เราหย่อนเนี่ยเลือดน้อยเลือดจาง
ครับ ครับ
นะบ่งบอกว่าเลือดน้อยเลือดจางก็ใส่สครานแปดส่วนแปดส่วนนะคะเอ้ยชะพูชะพลูขอโทษ
ครับ ครับผม สถานแปด ครับผม
ชะพลู
ก็ใบชะพูเนี่ยนะ
แปดส่วน ค่ะใบชะพลูแปดส่วน
ครับผม ครับ
ธาตุลมธาตุลมเราหย่อนสาม
ครับ
เราก็ใส่สครานเข้าไปห้าส่วน
ครับ
ให้ครบแปดส่วนธาตุไฟเรามีแล้วสี่เราเพิ่มสี่เท่านั้น
ครับ
คือเจตมูลเพลิง
ครับ
แล้วก็ขิงแปดส่วน
ครับ
เนี้ยค่ะแล้วเอามาต้มรวมกันเนี่ยเนี่ย
อ๋อเรา อ๋อแบบแบบแบบอย่างคนนี้เนี่ยเขาอาอาจารย์ใส่อะไรไปอย่างเงี้ยสองสองเนี่ย
สองสองสองก็คือ
ครับ
กรณีคนนี้อายุสี่สิบห้าค่ะอาจารย์
ครับ ครับผม
อายุสี่สิบห้าเนี่ยธาตุมันเป็นอย่างนี้
ครับ
ดินกำเริบหก
ครับผม
น้ำหย่อนเหลือสาม
ครับ
ลมกำเริบหกแล้วก็ไฟศูนย์คือไฟพิการ
ครับ
ขี้หนาวเท้าเย็น
ครับ
แล้วก็จะมีอาการวิงเวียนศีรษะมีเสมหะอะไรแบบนี้นะคะก็สองนี่ก็คือเพื่อความกันผิดพลาดเพราะว่าของเขากำเริบหกใช่ไหมฮะเราเพิ่มสอง
ครับ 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 ครับ
แล้วหย่อนสามเราเพิ่มห้าให้ครบแปด
ครับ ครับ
อันนี้กำเริบหกใส่สองให้ครบแปดแล้วก็ศูนย์คือไฟพิการก็คือเจตมูลเพลิง
ครับ
ก็ให้แปดส่วนแล้วก็ขิงอีกแปดส่วนคืออากาศธาตุ
อันนี้เป็นเป็นเป็นพื้นบ้านทั่วไปที่ที่โบราณใช้กันมานาน
ใช่แพทย์แผนไทยเรียนใช่ใช่ใช้มานาน
ครับผม
หลวงปู่ชีวกะกมลพัฒน์
นี่นะครับ
อ่า
ใช้ใช้มานานเขาใช้ใช้ใช้ตัวนี้ใช้สูตรที่ปรับธาตุ
นานแล้วค่ะ ใช่ไว้ปรับธาตุตัวเองแล้วก็จะไม่ป่วยพระบางท่านพระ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 สายปฏิบัติเนี่ยท่านก็จะสวด
ครับ
ท่านก็จะไม่ป่วย
อ่า
อ่าท่านปรับธาตุตัวเองดินน้ำลมไฟคือนะโมพุทธายะ
ครับ คือแค่ปรับธาตุเอง
ปรับธาตุ
อ่ะ มันได้ผลไม่ได้ผลอยู่ต้องกินยากไหมอ่ะผมได้พวกนี้ไปแล้วเนี่ย
รสเผ็ดร้อนค่ะรสเผ็ดร้อนมีหน้าที่กระจายเลือดกระจายลมแต่ถามว่าทำไมต้องต้ม
ก็ ครับผม
<coughs> เนื่องจากว่าอัตราส่วนที่เราใส่เข้าไปอ่ะถ้าเกิดเราตักเป็นช้อน
ครับ
มาชงเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเข้าไปสองส่วนจริงไหมหกส่วนจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
จึงต้องต้มเพื่อให้ตัวยาออกมาเสมอภาค
ครับ
และเวลารับประทานเนี่ยก็คือสามสิบซีซีเท่านั้นก่อนอาหารเช้า
ครับ
อ่า คนที่ตัวเย็นก็จะจะมีเลือดลมเดินขึ้นมาเพราะมันมีหน้าที่กระจายเลือดกระจายลมอ่า
ครับผม อ่ะ
เนี่ยค่ะ
หมอโชว์ประกาศนียบัตรหน่อยครับว่าจบที่ไหนมาบ้างครับเพื่อความสบายใจของ
อ๋อ ของท่านผู้ชมใช่ไหม
ทางท่านผู้ชมครับผม
อ๋อ อันนี้นะคะ
อันแรกเลย
อันนี้ เภสัชกรรมเพราะต้องอ่าสองปีมีสิทธิสอบเภสัชกรรมนะคะแล้วก็จะมีสิทธิสอบ
ครับ ครับ เภสัชกรรมโบราณแผนโบราณครับผม
ใช่ค่ะ และอันนี้ผดุงครรภ์ไทย
ครับผมหมอตำแย
อันนี้ผดุงครรภ์
ครับผม
<laughs> ก็ดูเรื่องหลังคลอดได้อะไรพวกนี้ประสาทน้ำนมอะไรแบบนี้อันนี้คือเวชกรรม
ครับ ครับ
คือจะตั้งสถานพยาบาลหรือทำอะไรก็ได้ตรงเนี้ย
ครับ
อ่าแต่เนื่องหมอจะทำงานเพื่อสังคมเยอะเกินไปก็เลยไม่เปิดคลินิกเพราะว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่มาตรวจแล้วหมอไม่อยู่อ่ะไม่ปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่เราก็ผิด
ครับ ครับผม
และเราให้คนอื่นปฏิบัติแทนเราเราก็ผิดอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้เปิดแต่ว่ามันเป็นภูมิปัญญารักษาคนที่เป็นโควิดเยอะแล้ว
ครับผม
อืม
นี่นะครับหมอแล้วทุกเปิดรักษาคนยังไงทุกวันนี้
โอ้โหหมอเซเว่นบางทีสามทุ่มสี่ทุ่มยังโทรมาเลยเพราะมันมีไลน์เนี่ยเขาก็จะส่งไลน์มา
ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้หน้าจอนะครับว่าติดต่อกับหมอสุโดยตรงนะครับ หมอคนใหญ่คนส่วนใหญ่เขา เขากังวลอะไรเกี่ยวมามาปรึกษาด้วยอาการอะไรครับ
มันทุกโรคที่เขาเป็นนะคะ
ครับ
บางทีก็ห่อเหี่ยวท้อแท้เบื่อหน่ายมันไฟเนี่ยมันจะบอก
ครับ ครับ
ถ้าไฟสูงเนี่ยก็จะหงุดหงิดง่ายโดยไม่รู้สาเหตุเพราะข้างในมันร้อน
ถ้า ถ้าไฟสูง
ค่ะแต่ถ้าธาตุไฟพิการก็คือห่อเหี่ยวท้อแท้เบื่อหน่าย
ครับ
โรคแพนิคอะไรที่ว่าแผนปัจจุบันเขาบอกว่า เป็นโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้ค่ะเพราะไม่มีไฟ
ครับ ล่ะ
อ่า
ไอยานี่มันกินยังไงไอไอสมุนไพรชุดนี้กินยังไง
ต้มค่ะต้มเอาน้ำสักประมาณค่อนลิตรอะค่ะ
ครับ
ต้มเสร็จเดือดนะคะพอเดือดเสร็จเราก็ปิดแก๊สก่อน
ครับ
เอาเอายาทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ครับ
ใส่ถุงถุงอันนี้หมอซักแล้วเรียบร้อยรีดให้และมีเชือกเรียบร้อยเลย
ครับ
นะคะสะดวกให้คนไข้สะดวกที่สุดแล้วเทใส่ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ต้ม
ต้มกินได้กี่น้ำ
ประมาณสิบสี่วัน
สิบสี่วัน กินวันละ
สามสิบซีซี
อันนี้นะครับ
สามสิบซีซี
ดูดูดวงเพื่อปรับธาตุนะครับเป็นเป็นศาสตร์ของวัด
อ๋อเป็นเป็นของแพทย์แผนไทยทั่วไปอะค่ะ
เป็นแพทย์แผนไทยทั่วไป
ใช่แต่หมอเรียนที่วัดท่าลาด
อ๋อครับผมตอนนี้ที่วัดท่าลาดเขายังเปิดสอนอยู่ไหมหรือไม่มีแล้ว
อ่าใช่ ไม่มีแล้วค่ะหลวงพ่อเจ้าอาวาส
อดีตเจ้าวาด
มรณะไปสองสองรูปแล้วค่ะ
ครับผม
หลวงพ่อเจริญก็
ผู้
มรณะไปแล้วก็เลยไม่มีใครต่อ
ครับผม
ค่ะ
หมอหมอคนคนเชื่อกันขนาดไหน หมายคือมันหมายถึงว่าหมอได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปขนาดไหน
คนเชื่อขนาดไหน อ๋อ ก็คือเราเราคูณธาตุฟรีอยู่แล้ว
ครับผม
เราเป็นจิตอาสามาตลอด สี่สิบ กว่าปีมันก็เลยมีความรู้สึกไม่ยุ่งยากเลย
ครับผม ครับ
เราอยากให้คนรู้จักการการปรับธาตุ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันสามารถพอดูแลธาตุสมบูรณ์ได้เนี่ย มันก็จะไม่ป่วย อย่างหมอหกสิบสอง
ครับ
แล้ว
ครับ
อ่า หมอก็กินยาปรับธาตุของหมอไปเรื่อยแต่ตอนนี้ปฏิบัติธรรมน่าจะไม่สวย
ครับ
ไม่มีเครื่องสำอาง
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะตกใจว่า เอ๊ะ เป็นหมอทำไมปล่อย ปล่อยให้โทรม
อันนี้เดี๋ยวก่อนปรับธาตุกับปฏิบัติธรรมเราขนานกันยังไง
ไม่ขนานควบคู่กันไป
ควบคู่กันยังไง
ใช่ หนึ่ง รักษากายด้วยสมุนไพร รักษาใจด้วยธรรมะ
ครับผม ครับ
คนที่ คนที่เมื่อกี้ที่หมอบอกว่าไฟ ไฟพิการอ่ะ
ครับ
มันท้อแท้เบื่อหน่ายอยากตาย มีหลายคนที่อยากตาย
ครับผม
แล้วพอได้คุยกับหมอแล้วบอกว่าหนูไม่ตายแล้วหนูรอดแล้ว
ครับ
แล้วบางคนก็ฝากชีวิตไว้กับหมอ หลายหลายคนเลย อย่างพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์เป็นพุทธบุตรเนี่ย หมอถวายฟรีถึงวัดเลย ส่งให้ฟรีเลย
หมอไอ้ธาตุกำเริบเนี่ยมันมันคืออะไร
มันมากเกินไป กำเริบ สมมุติมีไฟเนี่ย ไฟมากเกินไปเนี่ยมันทำให้ร้อน
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าน้ำเกินไปนะถ้า
น้ำเกินก็ปัสสาวะบ่อย
ถ้าน้ำเกินกับน้ำขาดต่างกันตรงไหน
น้ำขาดก็คือเหมือน เหมือนรถยนต์อ่ะ ส่วนมากถ้าน้ำขาดเนี่ย ไฟมันจะสูง
ครับ
มันก็จะเกิดอาการร้อนใน มีฝี มีอะไรอย่างเงี้ยเกิดเป็นมะเร็งได้
ครับผม
แบบนี้ค่ะ
ครับผม
เพราะว่า มันเกิดการร่างกายมีกรดอะค่ะ
อ่ะถ้าลมสูงอ่ะ
มีความร้อน ลมสูงก็วิงเวียน
ครับผม
ล้มบ่อย ล้มโดยที่ทรงตัวไม่อยู่อะค่ะ
ครับ
อ่า
อ่ะคนคนอายุเท่าไหร่ควรควรจะมามาใช้หรือหรือทั่วไปเลย
ไม่เลือกเลย เด็กในโรงพยาบาลเรายังเห็นเด็กป่วยถูกไหม
ครับ
มีทุกเพศทุกวัย
ครับ
บางคนบอกว่าอายุมากขึ้นอะไรมันก็เสื่อมเสื่อมไม่ใช่หรอก
ครับครับ
ธาตุมันแปรปรวนได้ทุกอายุ
ธาตุมันแปรไอ้ความแปรปรวนของธาตุเนี่ยมันเกิดจากการ
แปรปรวน เกิดจากอายุเรานี่แหละ เราดูจากอายุ
เกิดอายุหรือการกิน
ก็กินด้วยมีส่วนแต่คนไม่เข้าใจว่าอย่างสูตรอาหารของโบราณเนี้ยต้มยำอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
สมมติคนที่ธาตุไฟต่ำทานได้
ครับ
ถ้าใครธาตุไฟสูงทานขิงก็ไม่ดี
อ่า
เพราะมันร้อน
ครับ ครับ
เนี่ย อย่างเงี้ย มันก็คือปรับร้อนเย็น
ครับผมนี่นะครับเป็นเป็นศาสตร์
อ่า
แผนไทย ที่ที่สืบทอดกันมา
ใช่ นานมากแล้ว
นานมาก
<laughs> ใช่
อ่ะตอนนี้เนี่ย ทำไมไอ้ดวงดวงนี้มันบอกได้หมด
ดวง
วันเดือนปีเกิดเราเนี่ยมันบอกเรื่องโลกได้ด้วย
บอกได้ก็การปรับธาตุ
ครับ
แต่ถ้าเรื่องดวงเนี่ยนะ มันต้องดูอีกศาสตร์หนึ่ง การคืนดวง
ครับ
เพราะอะไร อันนี้จะให้พูดเลยไหม
พูดได้เลยครับผม
เพราะว่าหนึ่งเรารู้แล้ววันนั้นมีคน มีผู้สูงอายุคนหนึ่งธาตุ ดินพิการ น้ำกำเริบสี่ลมพิการไฟเหลือหนึ่งล่องแร่งเลยเหมือนจะตายแล้วอ่ะเขาจะตายแล้วนะ
ครับ
แล้วเขาก็มาถามเราว่าจะรอดไหม
ครับ
เสร็จแล้วเราก็มีวันเดือนปีของเขาอยู่แล้วเราก็ตั้งตั้งดวงเลย
ครับ
ปรากฏว่าดวงตก ต้องคืนคืนดวง
ครับ
ทำไมศาสตร์การคืนดวงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับมนุษย์เพราะอะไรมนุษย์ที่เราเกิดมามีทั้งบุญและบาป
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าเราเกิดมาปีนี้มันบาปหรือว่าเกิดจาก บาปหรือบุญ
ครับ
อ่ะบางคนสมมุติเกิดมาขวบแรกป่วยแล้ว
ครับ
สองขวบก็ป่วยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือดวงบาปแต่ถ้าเกิดดวงสบายเนี่ยก็น่ารักคนนู้นคนนี้อุ้มชูอะไรอย่างเงี้ยก็มีฐานะดีแต่ อย่างว่าแหละมนุษย์เกิดมาเนี่ย มันมีวัฏจักรของมัน
ครับ
ภายในเจ็ดวันทำไมเราต้องเกิดวันนี้
ครับ
ทำไมเราเกิดเดือนนี้ทำไมเราเกิดปีนี้เพราะว่าเขากำหนดมาแล้วว่าเราต้องเกิดอย่างนี้
ครับ
พอเราคำนวณคุณคุณ ตั้งธาตุตั้งดวงแล้วเนี่ยเราจะสามารถรู้เลยว่าคุณไปยืมดวงอะไรมา
ครับ
อย่างกรณีที่ หนึ่งศูนย์เนี่ย ก็อาจจะ สูญเสียแล้วก็ป่วยไข้
ครับ
ด้วยเหมือนเหมือนดวงมรณะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า แล้วสามศูนย์คดีความคุกตารางหย่าร้างอะไรแบบเนี้ย
ครับ
นะแล้วก็สี่ศูนย์ก็ดวงป่วยไข้คืออุบัติเหตุได้
ครับ
คือมันเหมือนถ้าสี่ศูนย์เนี่ยเหมือน หลักกิโลเขาตั้งอยู่เฉยๆแล้วเราขับไปชนเขาอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ตายได้นะ
ครับ
แล้วก็ หกศูนย์ก็ผ่าตัด
ครับ
อ่า ก็จะมีอย่างเงี้ยแล้วดวงสวรรค์ก็คือร้อยยี่สิบ
ครับ
แปดศูนย์ได้บ้านรถที่ดินอะไรอย่างเงี้ยมันจะบอกได้เลยว่ามีดวง บุญหรือบาปที่มันติดตัวมาเนี่ยในอดีตชาติที่เราเกิดมากี่ภพกี่ชาติตอนนี้ เมื่อเรารู้อย่างเงี้ยบางคนเนี่ยนะอุบัติเหตุหนักๆแต่ไม่ตายทำไมไม่ตาย
ครับ
เพราะดวงสวรรค์มาช่วย
ครับ
อ่านี่แหละดวงสวรรค์มาช่วยแต่ถ้าช่วยกันหลายๆรอบแล้วมันก็หมดมันเหมือนเอ่อมนุษย์เราเนี่ยมีหนี้สินแล้วใช้โอดีอ่ะ
ครับผม
วงเงินมันเต็มอ่ะมันก็ ถึงสุดท้ายมันก็ต้องล้มละลายถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าบุญอ่ะถ้าเราไปยืมมาใช้เยอะๆเนี่ย
ครับผม
เขามาช่วยเยอะๆเราก็อาจจะเจ็บป่วยรักษาไม่หายหรือ เลิกลาหย่าร้างมีปัญหาชีวิตหรือยากจนมีคดีความอะไรอย่างเงี้ยนี่คือนี่คือยืมดวงมาจนหมดอ่ะบางคนก็ตายโดย ไม่รู้เลยออกนอกบ้านเนี่ยเราไม่รู้จะมีชีวิตกลับมาไหมนี่แหละ
ครับผม
นี่แหละคือกรรมมาตัดรอน
ครับ
อ่า
อ่ะ ไอ้คนคือยาเนี่ยต้องต้องกินตอนไหนบ้างครับ
ก็กินเช้าก่อนนอนเอ้ยเช้าตื่นนอนมาก็ทานเลยเพราะท้องเราว่าง
ครับ ครับ
อืม
รสชาติมันกินยากไหม
เผ็ดไม่ยาก
เผ็ด
เผ็ดเผ็ดร้อน
เหมือนกินน้ำขิง
ใช่ค่ะเหมือนน้ำขิง
ครับผม
มันทำให้เลือดลมเดินดี
อ๋อปรับธาตุนี่คือทำให้เลือดลมเดินดี
ใช่แล้วทุกอย่างให้มันสมดุลดินน้ำลมไฟ
ครับผม
สมมุติว่าเครื่องยนต์เราเนี่ย น้ำมันแห้งอ่ะนะมันก็ไฟร้อนไฟมันก็ร้อนใช่ไหมเครื่องมันก็น็อกอ่ะนั่นแหละเหมือนกันคนเราก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
ถ้าแห้งเลือดไม่มี มันก็ตายได้นะคนให้พอไปให้เลือดแล้วรู้สึกสดชื่นสังเกตดูสิ
ครับผม
แล้วถ้าน้ำน้อยมันจะมีเสมหะ
ครับ
อ่าช่วงเช้าและช่วงเย็นเนี่ยมันจะกำเริบ
ครับ
ลมก็เหมือนกันถ้าลมสูงก็จะวิงเวียนศีรษะอะไรแบบเนี้ย ถ้าลมน้อยไปก็คั่งตามคอบ่าไหล่มันก็จะปวดตึงอะไรอย่างเงี้ย
หมอดูทางโทรศัพท์ได้ไหม
ได้ค่ะดูโทรศัพท์ได้ยินดี
ดูดูโทรศัพท์ยังไงเวลาเวลาคนมา
เขาโทรมาเขาโทรมาเขาบอกวันเดือนปีแล้วหมอก็จะอัดอัดใส่ไลน์อ่ะ
อ่า
อัดใส่ไลน์แล้วเขาไปเปิดฟัง
ไปเปิดฟังให้ อันนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฟรี
ฟรีฟรีฟรี <laughs> ใช่
เอาแล้วหมอจะ หมอจะได้อะไรถ้าฟรี
ก็กรณีที่ถ้าปรับธาตุก็ได้นี่ไงกำไรนิดหน่อยนี่ไงร้อยห้าสิบ
ครับผม
อันนี้คือกำไร นิดหน่อย
ครับ
เออคือช่วยเพื่อนมนุษย์มากกว่าเพราะเราเราทำเมื่อก่อนเนี้ยเป็นจิตอาสาเป็นกระทั่งนายกโรตารี่ช่วยทั่วโลกก็ไม่ได้สตังค์เลยสักบาทหนึ่งแล้วตอนนี้เรามาช่วยคนไทยเนี่ยที่ไม่ให้เป็นโควิดหรือเป็นแล้วก็มาช่วยกันเนี่ยเพราะโควิดไม่ชอบ
ครับ ครับผม ครับผม
ไม่ชอบรถร้อน
ครับผม
มันตายหมดเนี่ยยาเนี้ยมันเหมาะสมมากเลยแต่เวลาที่คนติดโควิดเนี่ยอย่างกรณีถ้าสามศูนย์
ครับ ครับ
สามศูนย์สามสี่เนี่ย
ครับ
ติดง่ายมากเพราะว่าเสมหะมันจะคอมันจะแห้ง
ครับ
แล้วมันก็เป็นรังของโรคเสมหะมันมีต้องคอปอดแล้วก็คูดเขาเรียกว่าสอเสมหะอุระเสมหะคูดเสมหะอืม
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดไอ้ตัวนี้ออกไปซะ
ครับ
กำจัดเสมหะออกยาปรับธาตุนี่มันช่วยได้เยอะเลย
ครับ
อ่า ก็ประชาชนที่มาใช้บริการของหมอเนี่ยแปดร้อยกว่าคนละ
ครับ
เนื่องจากว่าเราต้องสอบธาตุก่อนสอบอาการก่อนอย่างสมมุติถ้ามีอย่างเงี้ยเราจะถามว่าคุณเป็นอาการนี้จริงไหมจริงไหมถ้าไม่จริงไม่ต้องตัดหมอไม่จัดให้
ครับ ครับ ครับ
เพราะเอาไปก็ไม่รักษามันก็ไม่หาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดตรงคุณไปกินมันก็หายโรคมันก็ทุเลาอย่างหมอเนี่ยเดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นชั้นสามสบายแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อก่อนขึ้นไม่ได้เลยถอยหลังเหมือนเด็กเลยอ่ะ
ครับผม นี่นะครับเป็นเป็นเป็นการดูดวงเพื่อปรับธาตุ ในร่างกายให้สมดุลนะครับ
ค่ะ
เมื่อธาตุสมดุลแล้วสุขภาพก็ดี
ดีค่ะจิตใจก็ดีขึ้น
ครับผม
เพราะอย่างคนที่ไฟสูงเนี่ยมันจะนอนไม่ค่อยหลับ
ครับ
แล้วก็หงุดหงิดง่ายโดยไม่รู้สาเหตุเลยบังคับไม่ได้แผนปัจจุบันจะบอกว่า
ครับ
เป็นเพราะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง
ครับ
เออแต่เด็กก็เป็นได้ธาตุร้อนเนี่ยเด็กก็นอนไม่หลับบางทีปวดขามาเนี่ยนั่งคุยเอาชงยาให้กินปุ๊บเขาก็คุยพ่อเขาก็คุย
ครับผม ครับ
แป๊บเดียวเขาหายแล้วอะ
ครับ
ไม่รู้กำลังใจหรืออะไรก็ไม่รู้อะเขามาตรงนี้แล้วเขาบอกเขาเขาหายอะเด็กสิบกว่าขวบเองเด็กผู้ชาย
ครับ ครับ
อืมเจอมาหลายเคสเลยเยอะมากเลย
นี่นะครับสนใจติดหนอมาติดต่อหมอมาเบอร์อะไร
ศูนย์เก้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าสามหกสาม
ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้า ศูนย์
ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งเก้าเก้าสามหกสาม
ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ